บ่เคยกินเพิ่นกินได้น้อยเพิ่นก็หนีหนีไป
อืมรุ่นนี่กำลังดีเลย นี่กระสอบเบิดกระสอบอีหลี โอ้ยจะได้ใหญ่มันข้าวเดียวอีหลีจะได้ใหญ่ โอ้ยกำลังสร้างเนื้อเลย โอ้ยมือดีจะมาเห็นเด้อ <laughs> ได้มานอนบ่ล่ะน้องเด้นี่
ก็เป็นบางมื้อ
บาบาไว้เนาะ ว่าซั่นมันก็สิบ่ตื่นเฮาเลย
อืม
โอ้ยมือดีมาเห็นนี่โอ้ย สุดยอดเลยมือโจร ก็สิเลี้ยงไงนี่โอ้เบิดอาหารก็บ่ธรรมดาเด้นี่
นี่กระสอบที่สามนี่เลยสิเบิดเลย อีกสองสามมื้อเบิด
ปล่อยถิ่มไว้มันก็สิบ่ใหญ่จักเทื่อ
นี่ล่ะเลี้ยงโลดมีบ่ออยู่นี่เลยเอ้ย
มันบ่มีคนมาเฝ้าให้เขาติ
ส่วนมาก
หน้าแล้งหน้าแล้งมาสูบเพิ่นก็เอิ้นซุ่มมาเฮ็ดไฟล่ะมาเก็บเอาว่าซั่นเพราะว่ามันจะจ่ายนำ เจ้าของมันเฮ็ดอีหยังเลยน้ำแห้งแล้วเอิ้นเขามาเก็บเอา
อืม พวกงานกินจนท้องแตกอยู่ดี พวกนั้นว่า จะไปให้มันเยอะนะว่าซั่นว่า
ซุ่ม
อาหารกว่ามันจะย่อยเดี๋ยว ท้องมันจะแตกว่า
ซุ่ม ซุ่มขายอาหารเนี่ยวะนะน้อง
อืม
โอ้ยกำลังสวยเลย เกี่ยวเขาแล้วแรงโอ้ยดูดขายน้ำบานโอ้คือสิเข้าท่าอยู่
มีไว้เดี๋ยวมองตัดมัน
<laughs>
ผมมีเวลาอีกก็เดี๋ยวมองได้ลงเลย ให้มันบางๆ
โอ้รุ่นขนาดนี้ พวกมือดีพวกโจรมาเห็นเนี่ยโอ้ยได้ไปสามสี่ตัวมันดีใจเด้อยามพร้อม
ยามบางแง่ให้มันก็ได้
<laughs> ยามบักน้อยบักใหญ่อะไรที่นี่โอ้รุ่นนี้กำลังสวย น้ำรูแห้งเนาะน่ะน้องทางไปหน้า แห้งกิ๊บเลยวะที่นี่
แห้งเบิดเลย โอ้ ฝนไปโดน
อันนี้ปลาซิวบ่
ที่เป็นปลากระเดิด
โอ้ย
ลูกปลากระเดิด แม่นบอกแม่นเด้เนาะ
เอ้ยลักษณะไข่ปลานิ่นนี่กัน
ลูกปลานิ่นบ่
นั่นน้องเรียกปลานิ่นนำบ่
มีปลานิ่นใหญ่ตัวหนึ่งเอามาปล่อย
โอ้ยแม่นลูกปลานิ่นอีหลี
บอก
โอ้ ว้าวฝูงใหญ่เลยนี่
แม่นบอก
แม่นแม่นลูกปลานิ่น แม่นเขาตาดีเด้เนี่ย
หึ
แม่นลูกปลานิ่นบ่ลูกปลาเข็งไงเนี่ย
โน่
เออลูกปลานิ่นเขาตาดีเด้เนี่ย
อืม
โอ้หลายเติบ
มันเป็นอาหารเม็ดใหญ่มันกินได้บ่เนาะ
มันก็ตอดกินเรื่อยอยู่เด้
โอ้ยต้อง
โอ
ต้องไป้เอาอาหารเม็ดหน่อยมาให้มันแล้ว
บ่ธรรมดาเลยเด้เนี่ย
ปลานิ่นเออทอซีนิ้วนี่ล่ะตัวหนึ่ง
ไปได้ไหมท่านน้อง
อัน
ส่วนมากปลานิลมันมันเบิดเด้
อันอันนั้นนี่
โอ้หลายหลายหลายโอ้ใหญ่ใหญ่เลยบ่ที่นี่ โอ้ยนี่ออกได้บ่ฮอดสองเดือนนึงเลยนี่
โอ้จำพ่อมันตอดกินห้ำวังหัน
โอ้เนี่ยเพิ่งออกได้เดือนประมาณเดือนได้ได้อยู่นี่ ไปนิ้วไปใส่นิ้วได้นี่
เน้นปลานิ่นเท่นะ
แม่นปลานิลแท้นี่ล่ะ
โอ้ยยิงหมักยิงอยากได้
นี่ล่ะโอ้ได้ได้นิ้วลังตัวกับนิ้วครึ่งเลยนี่
เออ
โอ้บ่แม่นน้อยๆหลายพันเลยเด้นี่ โอ้ส่วนมากปลานิลมันเฮ็ดหมันกันเบิดมันพอบ่พอบ่ค่อยได้
เออ ปลาหมูนี่บ่บ่อันนั้นบักกันนี่มันเอามาแต่ไสมาจากบักล้านบักล้านหัวอีเดือน
โอ้ยเห็นข้าวเดียวหนึงขึ้นมาเฮ้ยลูกปลาซิวบ่บ่แม่น
นี่แหละมันตอดลงหันเอาห้ำวานมันมืดตึ๊บ
ป๊าดใหญ่มีปลาคอเด้อว่ะ
ลงหัน แต่แต่ว่าเรื่องปลาคอนั้นเอาปลาคอปล่อยตัวหนึ่ง
<laughs>
ตอนตอนแรกๆ
พอได้มันคุ้มนะมันตัวเดียวพอได้มันคุ้มแต่มีหลายตัวนี่ก็โอ้
แต่มันสิออกลูกกูรู้เหรอว่าพื้นบ่ได้เสื่องบ่ออกหน้าเนาะ
บ่ได้เห็นน้องเนาะนั่นน้อง
อืม
โอ้ยหลายหลายเลย โอ้บ่ธรรมดาเลยเต็มเลยหมดก็หลายกัน
โอ้ยเอา
โอ้ยดีดี
โอ้ยเดี๋ยวเอาห้ามโม่ห้ามมันอีก โอ้กินหลายบ่ได้ดอกมื้ออื่นมื้ออื่นยังสิซื้ออาหารเม็ดหน่อยนำบ้านบักกอดมา
โอ้ โอ้หลายไปนี่ซื้อมาปล่อยสองสามถุงนี่บ่อยู่เลยนี่ โอ้หลายพันเลยนี่นี่
รอดตายเนาะแบบนี้เนาะ
โอ้รอตายเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยรุ่นขนาดนิ้วนี่รอตายล่ะ
เออ
โอ้ยว่าปลาซิวเพื่อนน่ะย่างไปเบิ่งพอน่ะเห็นปลาซิวห้าหกตัว
โอ้ย
ก็ยังช่วงอยู่
เดี๋ยวจังเอาเดี๋ยวจังเอาเอาเอาไปเลี้ยง
โอ้นี่ของแท้ของแท้อีหลี
บ่สูบดอกบ่นี่ถ้าสูบเดี๋ยวหลุมมันสิพัง
มันสิสุด
อืมมันสิสุดบ่สูบดอกปล่อยไปจังซี่ล่ะ
โอ้เป็นตามานอนเฝ้าอยู่จังซี่โอ้เห็นเห็นก็หายเมื่อยเศร้าเมื่อยอยู่เนี่ย กำลังน่าสะอ่อนเลยสองนิ้วกับปานหนึ่ง มันคะๆกัน
คิดว่าแต่ อัน ลูกปลากระเดิดลูกปลาเข็งว่าหั่น ว่าหั่นปลาเข็งเขาลีก็เอามาปล่อยหลายก็ดิ
โอ้
ทางบ่มาไก่ปลาเข็งพุ่นอยู่พุ่น โอ้ลูกปลาเข็งเขาลีอยู่หั่นบ่ปล่อย